เราจะมาปิดแท็บในหัวเดี๋ยวนี้เลยครับ แก้อาการนอนไม่หลับกระวนกระวายด้วยปรากฏการณ์ Zeigarnik Effect ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับพี่โออีกครั้งใน 10 Minute Podcast 10 นาทีที่เราจะเปลี่ยนชีวิตไปด้วยกันทุกๆวันตอน 7 โมงเช้านะครับ วันนี้พี่มาขอเช็คอาการของคนนอนดึกหน่อยครับ ว่าเคยเป็นไหมครับว่าหัวถึงหมอนแล้วเนี่ย ร่างกายเหนื่อยจะขาดใจแต่สมองมันไม่ยอมหลับ มันมีเสียงวิญญาณกระซิบข้างๆหูตลอดเวลาเลยครับ เฮ้ย อีเมลนั้นตอบหรือยังนะ พรุ่งนี้ต้องโทรหาลูกค้าคนนั้นอย่าลืมนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ลืมซื้อน้ำปลาเข้าบ้านหรือเปล่า เรื่องเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยครับ มันวิ่งวนไปวนมาในหัวของเราเหมือนม้าหมุน ที่ทำให้เราสะดุ้งตื่นกลางดึก หรือฝันถึงเรื่องงานจนไม่ได้พักผ่อน หลายๆคนคิดว่าตัวเองเป็นโรคเครียดครับ หรือเป็นคนคิดมาก แต่ในมุมมองของระบบสมองอาการเนี่ยครับ เกิดจากแรมเต็มครับ สมองเธอไม่ได้ป่วยครับ แต่มันกำลังทำงานตามหน้าที่ของมันอย่างเคร่งครัดเกินไปต่างหาก หน้าที่นั้นคือการเตือนความจำถึงบางสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จ วันนี้พี่จะพาไปรู้จักกลไกนี้ครับ ที่ชื่อว่า Zeigarnik Effect พร้อมกับวิธีปิดสวิตช์มันเพื่อทำให้เธอได้นอนหลับเต็มตาสักที ย้อนกลับไปในยุค 1920 ครับ ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่งที่กรุงเวียนนาครับ มีนักจิตวิทยาชาวรัสเซีย ชื่อว่าบลูมาไซกานิกครับ นั่งกินกาแฟอยู่ครับ เขาสังเกตเห็นพฤติกรรมที่น่าทึ่งของบริกรหรือเด็กเสิร์ฟในร้านครับ คือเด็กเสิร์ฟคนนี้ครับมีความจำที่เทพมากครับ เขารับออเดอร์จากลูกค้าโต๊ะใหญ่ 10 คน โดยไม่ต้องจดเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวว่าเราบางร้านก็ทำได้ใช่ไหม กาแฟดำ2 ลาเต้3 เค้กส้ม ครัวซอง4 จำได้แม่นเป๊ะเลยครับ แล้วเสิร์ฟถูกต้องทุกอย่างเลยครับ แต่ความพีคคือ พอไซกานิกกินเสร็จนะครับ จ่ายเงินเรียบร้อย แล้วลืมของไว้ที่โต๊ะ ก็เลยเดินกลับไปถามบริกรคนเดิมว่า เมื่อกี้ฉันนั่งโต๊ะไหนนะ บริกรคนนั้นน่ะก็เลยทำหน้างงแล้วตอบว่าผมจำไม่ได้แล้วครับ คือไซกานิกตกใจมากครับ เฮ้ย เมื่อกี้ยังจำเมนูกาแฟ10แก้วของโต๊ะผมได้อยู่เลย ทำไมตอนนี้ลืมหมดแล้ว คำตอบสั้นๆว่าผมจำออเดอร์จนกว่ามันจะถูกเสิร์ฟและเก็บเงินเสร็จครับ แล้วพอเสร็จแล้วผมก็ลบมันออกจากหัวในทันทีเลยครับคำตอบเนี้ยครับจุดประกายให้ไซกานิกกลับไปทำงานวิจัยจนค้นพบทฤษฎีระดับโลกที่บอกว่าสมองมนุษย์นะครับ จะจดจำงานที่ยังทำไม่เสร็จหรือ unfinished task ได้ดีกว่างานที่ทำเสร็จแล้วถึง2เท่า เพราะงานที่ค้างคาเนี่ยมันสร้างแรงตึงเครียดทางจิต หรือphysical tension นะครับ สมองจะเปิด open loop ทิ้งไว้ครับ เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เปิดโปรแกรมค้างไว้ เพื่อกระตุ้นให้เรากลับไปทำให้จบครับ เราถึงจะลืมมันได้ กลับมาที่ชีวิตเราครับ ทำไมเราถึงเหนื่อยๆทั้งที่นั่งเฉยๆ เพราะในหัวเราครับมี Open Loop ที่ยังปิดไม่หมดเต็มไปหมดเลยครับ งานที่เจ้านายสั่งแต่ยังไม่ได้เริ่มก็1แท็บละ แชทเพื่อนที่ยังไม่ได้ตอบก็1แท็บละ เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักก็1แท็บละแผนเที่ยวปีใหม่ยังไม่ได้จองก็อีก1แท็บละ คือทุกๆแท็บที่เปิดค้างไว้นะครับ มันกินแรมของสมอง มันกินพลังงานแบตเตอรี่ของเธอไปเรื่อยๆอยู่เบื้องหลังครับ ต่อให้เธอพยายามนอน จิตใต้สำนึกก็จะยังประมวลผลแท็บพวกนี้อยู่ มันก็เลยส่งสัญญาณเตือนเธอ ติ้ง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 ตลอดเวลาว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมนะ นี่คือสาเหตุครับที่ทำให้คนยุคนี้เป็น burnout กันเยอะครับ ไม่ใช่เพราะงานหนักครับ แต่เพราะงานมันไม่จบในหัว เราแบกภาระทางความคิดเอาไว้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่เคยกด save and close เลย แล้วจะแก้ยังไงล่ะ ต้องรีบตื่นขึ้นมาทำงานให้เสร็จตอนตี 2หรอ เปล่า สมองของเราฉลาดแต่ก็หลอกง่ายครับ งานวิจัยเจอเรื่องหนึ่งครับ ว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานให้เสร็จครับ จริงๆแล้วเพื่อปิดลูปเราแค่ต้องมีแผนที่ชัดเจนว่าจะทำมันเมื่อไหร่ สมองก็วางใจแล้วครับ พี่แนะนำเทคนิคที่เรียกว่า brain dump ครับ คือการเทขยะสมองครับทำทุกคืนก่อนนอนแค่5นาที ข้อ1ครับ หยิบกระดาษปากกาครับ เขียนมือกับพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ กระดาษปากกาครับ เพราะมันเชื่อมโยงกับสมองได้ดีกว่า เรื่องนี้มีงานวิจัยนะครับ 2ครับคายออกมาให้หมดเลยครับ เขียนทุกอย่างที่วนเวียนอยู่ในหัวออกมาครับ เช่นต้องส่งเมลหาคนนี้ซื้ออาหารแมวจ่ายค่าเน็ต ไอเดียคลิปใหม่เขียนเลยครับ ไม่ต้องจัดระเบียบอะไรครับ เขียนมันออกมาครับ เขียนมันออกมาจากหัวเลยครับ ข้อ3ครับ ระบุเวลาครับ เขียนกำกับท้ายบรรทัดสั้นๆครับว่าจะทำให้เสร็จเมื่อไหร่ครับ เช่นส่งเมลพรุ่งนี้ 10 โมง ซื้ออาหารแมววันเสาร์ตอนเย็น วินาทีที่เธอเขียนมันออกมาบนกระดาษนะครับ สมองจะรู้ว่าโอเค เรื่องเนี้ยถูกบันทึกแล้ว ปลอดภัยแล้ว ไม่ต้องจำแล้ว มันจะยอมปล่อยวางครับ แล้วปิดแท็บนั้นทันทีครับ ความรู้สึกเบาสบายจะเกิดขึ้นครับ แรมจะว่างครับ แล้วเธอจะหลับลึกเหมือนเด็กทารกเลยครับ ในทางวิศวกรรมคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าฮาร์ดดิสก์เต็มนะครับ เครื่องจะช้าและค้างใช่ไหมครับ วิธีแก้คือเราต้องถ่ายโอนข้อมูลไปเก็บไว้ที่ external hard drive ก่อน สมุดจดหรือ to do list เนี่ยครับ มันคือ external hard drive ของสมองครับ อย่าใช้สมองจำเรื่องขี้ประติ๋วพวกนี้ครับ มันเปลืองศักยภาพครับ สมองมีไว้คิด ไม่ได้มีไว้เพื่อจำครับ ไอน์สไตน์เคยถูกถามเบอร์โทรศัพท์บ้านของตัวเอง และไอน์สไตน์ก็เคยตอบว่าจำไม่ได้ครับ คนถามงงนะครับ คุณเป็นอัจฉริยะทำไมจำเบอร์ตัวเองไม่ได้ ไอน์สไตน์ก็เลยบอกไว้ว่าทำไมผมต้องเปลืองพื้นที่ในสมอง ไปจำเรื่องที่หาดูได้ในสมุดหน้าเหลืองอะ เห็นไหมครับ คนฉลาดเขาไม่แบกโลกไว้ในหัวครับเขาเทมันออกมาไว้ข้างนอก เพื่อให้หัวว่างพร้อมสำหรับเรื่องใหญ่ๆเสมอครับ สุดท้าย พี่อยากชวนเธอมาทำพิธีกรรมก่อนนอนคืนนี้นะครับ ลองทำ brain dump ดูนะครับ อย่าพาความกังวลเข้านอนไปพร้อมกับเธอ ให้กระดาษแผ่นนั้นทำหน้าที่แบกภาระแทนเธอชั่วคราวครับ บอกสมองว่าทุกอย่างอยู่ในกระดาษแล้ว พรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เชื่อพี่เถอะครับ การตื่นมาด้วยสมองที่โล่งโปร่งและสดชื่น มันคือกุญแจดอกแรกของความสำเร็จในวันใหม่และความสุข เริ่มต้นที่การนอนหลับฝันดีครับ ใครที่พร้อมที่จะปิดแท็บในหัว พิมพ์บอกพี่หน่อยครับว่าสมองโล่งแล้ว แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ